สวัสดีครับ ข่าวเด่นวันนี้มาแล้วนะครับ บขสขยายเวลาหยุดเดินรถทุกเส้นทางทั่วประเทศไม่มีกำหนด วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีมข่าวรายงานว่าบริษัทขนส่งจำกัด หรือ บขส แจ้งว่าตามที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบการขยายระยะเวลาการประกาศใช้พรกฉุกเฉินต่อไปอีกหนึ่งเดือน และยังคงมาตรการเรื่องควบคุมการเดินทางเข้าออกนอกราชอาณาจักร ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ และขยายการห้ามอากาศยานบินเข้าสู่ประเทศไทย เป็นการชั่วคราวออกไปอีกหนึ่งเดือน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เพื่อลดการนำเข้าโควิด สิบเก้า เข้าประเทศ ห้ามประชาชนทั่วราชอาณาจักรออกนอกเคหสถาน หรือเคอร์ฟิว ระหว่างเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา และงดหรือชะลอการเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัด โดยไม่มีเหตุจำเป็น บขสจึงหยุดเดินรถทุกเส้นทางทั่วประเทศที่มีระยะทางเกิน สามร้อย กิโลเมตรออกไปจนกว่าจะมีนโยบายเปลี่ยนแปลง ซึ่งบขสจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ส่วนบริการรับส่งพัสดุภัณฑ์ของบขสเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เรียกบขสตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนการเดินรถสายสั้นของรถตู้โดยสาร ระยะทางไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตร ยังมีรถตู้ให้บริการในช่วง ห้านาฬิกาถึง หกนาฬิกา ณ สถานีเดินรถโดยสารขนาดเล็กจตุจักร ฝั่งตรงข้ามสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ โดยรถตู้โดยสารทุกคันจะใช้มาตรการเว้นระยะห่าง Social Distancing อย่างเข้มงวด ทำให้ความถี่ในการเดินรถลดลง ดังนั้นหากไม่มีเหตุจำเป็น ขอให้ผู้โดยสารงดการเดินทาง และปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลที่รณรงค์อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ